สิพี่น้องเบิ่งเนาะ ผมบ่ได้ตั๋วว่ามันเป็นนกกระทา นี่ครับ กินใหม่ยังน้อยอยู่ เป็นนกกระทา ผมเอามาย่างพี่น้อง เดี๋ยวผมว่ามันกินได้ทั้งตัวเนี่ย เอา ใส่น้ำจิ้มเป็นแจ่ว ก็อย่างนั้นนะ แจ่วบักขามเปียก บ่แม่นไก่น้อยได้พี่น้องนี่ นกกระทาเลยล่ะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ได้นกกระทาพี่น้อง นกกระทา ตัวนี้นกกระทาของแท้เลย บ่แม่นไก่เลยครับ อยู่คอกไก่พี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศคอกไก่มา กับย่างนกกระทามาฮ้อนๆ เลยพี่น้อง อยู่เทิงเตานะครับ อันนี้นกกระทาเลยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน นกกระทาเด้อ บ่แม่นไก่น้อย นี่เล้าไก่ผมอยู่ข้างๆ นี่แหละ ข้างหลัง ได้นกกระทามาย่างฮ้อนๆ เลยครับ น้ำจิ้มบักขามเปียกพี่น้อง บักถั่วพูกับบักถั่ว มา มื้อนี้ไปกับแกล้มนะครับ มานั่งผิงไฟหนาว เอาเมนูกับแกล้มก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวก่อน โอ้ มาเด้อ มาเด้อ มาแก้หนาวนำกัน ขออนุญาตครับ โอ้ กินได้บ่เนาะ มีแต่ฮ้อนๆ นกกระทาพี่น้อง ได้มาจากงานสร้างสุรินทร์ กินได้ทั้งหัวเลยจ้ะ อันนี้กินแบบว่าบ่ต้องใส่น้ำจิ้มกัน โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ ไอทวนๆ เลย พี่น้องสิว่าเป็นไก่น้อย บ่แม่นแล้วนะ นี่นกกระทาของแท้เลย นกกระทาหมุน เอามาจากงานสร้างสุรินทร์ แต่เอามาย่างอุ่น เนี่ย ลงเตาเลยพี่น้อง ผิงไฟหน้าหนาว เบรกเป็นน้ำไหลหนาว เอาทาจริง สรุปแล้วกินได้ทั้งตัว โอ้ น้ำลายแตกปาก เอา โอ้ ยังฮ้อน เอา โอ้ โอ้ นี่มันฮ้อนเลยพี่น้อง นกกระทาย่าง ออกจากเตาฮ้อนเลย ตากล้องผมเป็นหยังเนาะ กระยุกกระยิกอยู่ โอ้ กินได้ทั้งหัว ตูดนกกระทา หวาน แจ่วมันไกลไปบ่ อยากพี่น้องบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งเนาะ ผมบ่ได้ตั๋วว่ามันเป็นนกกระทา นี่ครับ กินใหม่จักหน่อยอยู่ คือนกกระทา ผมเอามาย่างพี่น้อง เดี๋ยวผมว่ามันกินได้ทั้งตัวเนี่ย เอา ใส่น้ำจิ้มเป็นแจ่ว ก็นั่นนะ แจ่วบักขามเปียก มันไก่น้อยได้พี่น้องนี่ นกกระทาเลยล่ะ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เห็นตัวนั้นบ่ บ่แม่นเอามาย่างเลย <laughs> ตูดมัน อยู่หัวไก่ มึงไก่ผมมันไปจิกปุ่นล่ะ เอามาย่างซะเนาะ เนื้อไก่ เนื้อไก่อยู่ เอกลักษณ์มันสิมีความหอมบ่ เดี๋ยวมันสิใหม่ เอา ตัวใหญ่ๆมึงพี่น้อง ได้มาหลายตัวเลย กัดดาก่อนนะ เข้ากันอยู่เด้อ แจ่วบักขาม ยังคุณศึก ฮะ ขึ้นย่างบ่ อีกหน่อยนะ เลยหนาว มื้อนี้ไปกับแกล้มพี่น้อง คุณศึก ขึ้นย่างบ่ บ่แม่นตัวนั้นเด้อ อันนั้นไก่ อันนกกระทา ขึ้นบ่ ศึก กับแกล้มเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขออนุญาตไปเรื่อยๆ ไล่หนาวไล่หวัด เนื้อยังแน่น คลิปที่ผมกิน ที่พี่น้องว่าเป็นไก่เนี่ย ตัวนั้นตูดมันจะมีไข่นะพี่น้อง เนื้อยังนุ่ม อันนั้นตูดมันจะมีไข่ ตัวผู้ออกแก่ใน ถั่วปลูกเอง ส่วนใหญ่ผักตัวนี้ที่มากินในคลิปเนี่ย แม่บ้านมันปลูกเอง เนี่ย คลิปแต่ละคลิปที่เอามากินนี่พี่น้องว่าเป็นไก่น้อยเนี่ย ตูดมันได้พี่น้อง จะมีไข่ จะมีไข่ แต่พวกนี้บ่มีไข่เพราะว่า โอ้ย ฮ้อน
เอาไข่มันออก
มันเป็นนกกระทา แต่ว่า แม่บ้านผมเพิ่นว่า เขาเอาไข่มันออกแต่จริงๆแล้วมันใหญ่ปานนี้มันบ่มีไข่ดอกครับเป็นไก่น้อยนี่ เขาอาจจะตัวอีกเลยเนาะเอาไก่น้อยมาตัวเป็นนกกระทา แต่มันก็แซ่บเลยพี่น้อง ไปกับแกล้มได้เลย เนื้อยังแน่น กับส่วนหัว กับคอนี่ก็แซ่บอยู่เด้ กินได้ โอ้ มันไหลเสื่องกันอยู่ กับแกล้มเลยเด้ เนื้ออกกับยังแน่นเลยพี่น้อง เนื้อยังหลาย จริงๆเอาเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มนี่ก็แซ่บ เพราะว่าเพิ่น หมักกับงามานะครับ เอาพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้เป็นนกกระทานะครับ ได้มาจาก งานสร้างสุรินทร์นะครับ ไปเจองานสร้างสุรินทร์มากอะไปเจอเขากำลัง หันนกกระทาอยู่ ผมมาฮอดบ้านผมก็มาติดเตา เอาขึ้นมาย่างมาอุ่น แซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่า ผมสิปิดคลิปส่ำนี้ก่อน สิกินกับพี่น้องส่ำนี้นะครับ สำหรับพี่น้องอยู่ แถวบ้านผมนะ ถ้าอยากชิม นกกระทาหันที่ผมมาย่างมาอุ่นเนี่ย อยากแกล้มเหล้ากับผม อยากเป๊กอยากแก้คาว ผ่านมาก็เอิ้นได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมปิดคลิปไปนี่ผมก็สินั่งกินเล่นไปเรื่อย ย่างกินเล่นไปเรื่อยนะครับ ถ้าพี่น้องผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ อย่างที่บอกมื้อนี้เป็นนกกระทา ผมว่านกกระทาล่ะ ถ้าพี่น้องว่าเป็นไก่ก็ลองคอมเมนต์มาเข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ